สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel อีกเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ อ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผล ผลของวันที่ สิบสอง กันก่อนค่ะ เดี๋ยวนะคะน้องหวึงหาสมุดอันนี้ก่อน อ่ามาดูผลกันนะคะ ผลหกตัวเนาะออกศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้านะคะ เด่นสี่น้องหวึงมานะคะ พี่น้องจ๋าเด่นสี่น้องหวึงมาเนาะตารางกำลังวันก็มานะคะ อ่าตารางกำลังวันก็มาแค่สี่เนาะนอกนั้นก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนตัวเจาะเนาะน้องหวึงเข้าสี่หนึ่งตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าล่างนะคะ ส่วนบนสี่เก้าอ่าสี่เก้าน้องหวึงเจาะไม่ถึงนะเจาะถึงแค่สี่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าก็หลุดไปนะคะ ส่วนสามตัวก็ไม่มีเนาะคะส่วนสามตัวก็เข้าไปเฉพาะสี่หนึ่งล่างตรงๆนะคะ อ่าสถิติของแต่ละเดือนที่น้องหวึงจดไว้นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ก็คืองวดของของวันที่สิบสองเนาะก็เข้าล่างเนาะส่วนมากจะเข้าบนนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เพิ่งมีแค่มีสี่ครั้งเนาะน้องหวึงก็เข้าไปสามรอบหลุดรอบหนึ่งเนาะหลุดรอบวันที่สองเข้าวันที่ห้า วันที่ห้านี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ล่างของหกตัวนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็วันที่เก้าน้องหวึงเข้าบน วันที่สิบสองน้องหวึงเข้าล่างนะคะ อันนี้เรามาลุ้นกันของวันที่สิบหกนะคะ พี่น้องจ๋า ว่าจะมาหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็คือน้องหวึงเก็บสถิติแต่ละเดือนนะคะ อ่าสิบหกทับแปดหกสี่นะคะ เป็นวันจันทร์ สิงหาอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลงผลอีกรอบนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู ของวันที่สิบหกนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าก่อนออกไปเราก็มาฟังก่อนไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่าเพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณออกมาแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ แบ่งพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พี่น้องจ๋าเผื่อมีตัวชอบที่เหมือนกันนะคะ อ่าน้องหวึงก็จะลงแค่สองสูตรนะคะพี่น้องจ๋าคือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ชุดสองตัวบนล่างนะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนมากน้องหวึงลงแค่สองสูตรเนาะนานๆจะลงแบบ อ่าชุดเด่นวิ่งรูดให้นะคะอันนี้ก็ไม่ได้ลงนานแล้วนะคะ ชุดเด่นวิ่งรูด ชุดเด่นวิ่งรูดเดี๋ยวน้องหวึงดูก่อนลงล่าสุด เด่นวิ่งรูด อ่า อันนี้คือชุดเด่นวิ่งรูดของน้องหวึง ลงล่าสุดตั้งแต่วันที่อ่า วันที่ยี่สิบสองเนาะยี่สิบสองเดือนเจ็ดก็ไม่ได้ลงอีกเลยก็เข้ามานะ เข้าสี่งวดติดนะคะแล้วก็หลุดไปสองแล้วก็น้องหวึงก็ หยุดมาก่อนนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวค่อยปรับสูตรใหม่เนาะ ก็ลงไปแค่สองสูตรก่อนนะคะ อ่าสำหรับของงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ อ่าน้องหวึงก็จะให้เด่นที่เก้านะคะพี่น้องจ๋าเด่นที่เก้าวิ่งรูดที่หนึ่งกับศูนย์ หรือใครชอบเก้าก็นำเก้าไปรูดได้นะคะ อ่าตารางกำลังวันของน้องหวึงนะคะก็จะมีเก้าคือตัวเด่นนะคะ อ่าก็จะมีหนึ่ง มีสองนะคะอ่านะศูนย์น้องหวึงถ้าจะรูดก็รูดได้นะคะพี่น้องจ๋ามีสี่ แปด ห้า ศูนย์ สามนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้คือตารางกำลังวันเนาะ อ่าสำหรับเก้านะคะ เก้าน้องหวึงก็จะมีเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดนะคะ อ่าส่วนหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าก็จะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า อ่าส่วนสองนะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด นะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้เนาะ อ่ามาดูชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนชุดกันนะคะ สี่แปด ศูนย์แปด ศูนย์สาม แล้วก็เก้าศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าอ่าหรือจะจับอ่า หนึ่งสามศูนย์สี่สองสามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าถ้าน้องหวึงจับทุกตัวในตารางเนาะมันก็จะหลายตัวเกินไปนะคะพี่น้องจ๋าอ่าถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับให้นะคะ ก็สามารถเลือกดูในตารางกำลังวันได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าให้เท่านี้ก็ยังว่าเยอะแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ให้หลายตัวจังน้องวึงจะให้เอาตัวไหนเยอะไปว่าซานพี่น้องเอ้ยบางคนก็ได้เนาะ บ่ได้ให้ตามทุกตัวเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเอาตัวที่ชอบนะคะเลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับ น้องวึงก็ย้ำเสมอนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่ามาดูตัวที่น้องวึงชอบนะคะ น้องวึงชอบเก้าห้านะคะพี่น้องจ๋า หนึ่งหนึ่งนะคะ สองศูนย์ และชุดกันน้องวึงชอบสี่แปดนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า อ่าเดี๋ยวเรามาดูสามตัวกันเนาะเผื่อมีใครชอบนะคะ สามตัว ศูนย์เก้าห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สองสองศูนย์ แปดสี่แปดนะคะอ่า ใครชอบก็ตามนะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะอ่าเลือกสูตรที่ชอบหรือว่าเลือกตัวที่ชอบนะคะพี่น้องจ๋าอ่าน้องหวึงไม่ได้ให้ตามทุกตัวนะคะอันนี้ก็ให้เป็นเพียงแนวทาง ถ้าชอบตัวไหนก็ค่อยว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า น้องหวึงก็ลงแค่สองสูตรเองนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าชุดสองตัววิ่งรูดน้องหวึงก็หยุดไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะปรับใหม่ก่อนนะคะ อาชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ให้เด่นที่เก้าวิ่งรูดที่หนึ่งกับศูนย์นะคะ อ่า ส่วนตัวเจาะน้องหวึงก็เจาะออกมาได้ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋าหรือว่าไม่ชอบที่น้องหวึงเจาะให้ก็สามารถดูในตารางกำลังวันได้นะ อ่าก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะขอให้มีโชคมีลาภนะคะพี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ